แม่เบาลีได้เสือ
เชื่อมาให้เพิ่นบ่เจ้า ข่อยได้ต้มปลาข่อย นี่เด้
ปลาลงเวียงเนาะ
กับทานปลาลงโตนเนาะ เอาอันนั้น เอาทงเครื่องแล้วก็
นี่ๆ ให้เราเอาถ่าน
เอาถ่านบ่ เอาถ่านเลย ให้น้องอ้อยเอาทงเครื่องบ่
แม่น เจ้ามาเอาทงเครื่องนี่ล่ะ
เจ้าสิหิ้วแพ็คน้ำบ่
แม่น ไปหิ้วแพ็คน้ำก็ได้
โอ้
เอาแล้ว
ล้ม
เกิดอุบัติเหตุแล้วนี่
พลาดเลย
งัวชนนั่นน่ะ
ไป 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 งัวสิชนนะ
ชนเลย อย่ามา
เพื่อนเพิ่นอยู่ไสหมอ
ไปแล้ว
พ่อเฒ่าเพิ่นได้ข่อยซื้อต้มปลามา ข่อยต้มปลามาแต่เฮือนนะซะดอก มีแต่โตใหญ่
ลุก โอ้ย เดี๋ยวหายบ่มีไฟเลยบ่บ่เลย
มืดบ่ มืดก็คือจะต้องขออภัย โดยพี่น้องเปิดภาพขึ้นมานี่ก็ยังเช้ามืดอยู่ เตรียมตัวลุกมาหาเฮ็ดกิน เฮ็ดอยู่พี่น้อง ไอ้ต้มปูต้มปลากินข้าว แล้วก็สิไปหาพ่อเฒ่าสุนทร แล้วก็ลูกสาวตื่นมากินข้าวต้ม สบายดีเด้อลูก แล้วยกขึ้นหัวเลย สบายดีเลย
สบายดี
<laughs> ลูกสาวมากินข้าวต้มแม่เพิ่นเฮ็ดไว้พี่น้องเอ้ย แล้วก็ลูกชายลิ้นโทรศัพท์ สบายดีลูก
สบายดี
<laughs> โดยพี่น้องเอ้ย เฮาก็ลุกมากาเกียมมานี่แต่เช้า เตรียมเอาต้มปลา เดี๋ยวพี่น้อง สิต้มสุกก่อนจั่งสิเอาไปพากมานี่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าแต่เก่าเอาแต่ดิบๆไปมัน ลาวก็เฮ็ดกินยากลำบากเนาะ นี่พี่น้อง เมียก็เฮ็ดกินอยู่ สบายดีเท้า
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ตื่นนอนใหม่
กำลังต้มปลา
นี่เด้อพี่น้อง ถือเก็ดอยู่บ่
ทำอาหารสำเร็จรูปไปฝากพ่อเฒ่าสุนทรที่เจ้า
ปลาถึกต้อนเนาะ
แม่น มีแต่ปลาข้อละล้วนพี่น้องเอ้ย สะออน ปลาหลายขนาด นาบ่าวบอส
เนาะพี่น้อง นี่พี่น้อง เมื่อก่อนก็ดังอยู่นี้ไฟ แต่ว่าย้ายเข้าในแล้ว เพราะว่าช่วงนี้ฝนตก ก็เลยเข้าดังอยู่ใน เพราะว่ามันบ่มีหลังคามุงนี่เด้พี่น้อง กระเทิบออกนี่ กำลังเร่งหาเงินอยู่ อ่ะ พี่น้องไปเบิ่งปูเบิ่งปลาซะก่อน พี่น้องเอ้ย ขังไว้อยู่ในโอ่งพี่น้อง นี่พี่น้อง ขังไว้อยู่ในโอ่ง เต้นทึกๆๆๆ โอ้ พี่น้อง ปลาถึกต้อน แบ่งไปต้มน้ำพี่น้องเอ้ย โดยพี่น้องเอ้ย ລູກກໍໄຫ້ຢາກກິນນົມລະ. โอ้ พี่น้องเอ้ย เอาลงหม้อแล้วเฒ่า โอ้ กำลังล้าง ลูกอยากนมก่อนบ่
แม่น
ต้มสุกก่อนจั่งสิไปฝากเพิ่นเด้อมื้อนี้พี่น้อง เพราะว่าไปเห็นแล้วก็การเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่เพิ่นก็ค่อนข้างจะลำบาก พี่น้องเอ้ย บ่าวบอสกับเมียก็เลยอันนั้น โอ้
อย่าให้เขาดราม่าและผู้เขาอีตนป่า ผู้เขาอีตนสัตว์
พี่น้อง ฆ่าตายแล้วกะ อ้าว โต น้ำฮ้อนฟงใส่บ่าวบอสเบิด พี่น้องเอ้ย ต้องแบบนี้บาดนี้ ต้องฮู้สูตร โอ้ย บ่ดิ้นตัวนี้ <laughs> แต่ว่าตายหมดแล้วได้พี่น้อง เพราะว่ามันยังอัน แบบว่า ตัวเก่ามันซื่อๆ เจ้าอย่ามาใกล้ลูก น้ำฮ้อนฟงถึงนะ
เอาได้อย่างนั้นนะ
ข้าพอขุดมาเช้านี่ น้ำออก น้ำฮ้อน น้ำออกแล้วไหม เดี๋ยว น้ำฮ้อนฟงถึงนะ น้ำออก ออกแล้วไหม โอ้ ฮ้อนมาก น่ะ หมด
เจ้าก็ล้างตั้งเก็บมัน
โต พี่น้องเอ้ย เจ้าเฮ็ดหยังนะเฮ้ย
เอานมให้ลูก
ฮะ
เอานมใส่เต้าให้ลูก ลูกอยากนม เอา
เอาพี่น้องเอ้ย ไปฮอดจอดเถิงจั่งสิถ่ายให้เบิ่งเด้อบาดนี้ ไปฮอดเฮือนพ่อเฒ่าสุนทรก่อน อันนี้ก็สิอยู่ในเฮือนของบ่าวบอสเนาะ เถอะ ตอนเช้ายังดึกๆ อยู่ ลุกแต่ดึก ลูกก็สิกินนม ลูกชายก็วันนี้วันเสาร์บ่ได้ไปโรงเรียน ลูกชายก็ได้ โอเคพี่น้อง เอาพี่น้องเอ้ย โดย มาฮอดจอดเถิงแล้วเด้อ เฮือนพ่อเฒ่าสุนทร ซื้อถ่านมาให้สอบหนึ่ง แล้วก็ต้มปลาฮ้อนๆ มาฝากลาวพี่น้อง แล้วก็ข้าวฮ้อนๆ น้ำหนึ่งแพ็คมากับบ่าวโอริคือเก่า สบายดีบ่าวโอริ
แม่บ่าวโอริได้เสือ
เสือมาให้เพิ่นบ่เจ้า ข่อยได้ต้มปลาข่อย นี่เด้ ແລ້ວກັບ
ປາລົງວຽງເນາະ.
ກັບຖ່ານ ປາລົງໂຕນເນາະ.
ບໍ່ຊິເອົາໄປຈັ່ງໃດເບິດ?
ຈັກຊິເອົາໄປຈັ່ງໃດເບິດ.
ເອີ້ນເມຍລາວໄປ ເອີ້ນເມຍລາວມາ.
ເອີ ເພິ່ນມາຫິ້ວຊ່ອຍເນາະ. ມາຫິ້ວຊ່ອຍແດ່. ປາໂທ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ລູກພ້ອມ ລູກພ້ອມ.
ມາ ມາ ນ້ອງອ້ອຍ ມາຫິ້ວຊ່ອຍແດ່ນ້ອງອ້ອຍເອີຍ.
ຕອນນີ້ກໍຊຸມເຮົາສອງຄົນອ້າຍນ້ອງກໍມາຮອດເຮືອນພໍ່ເຖົ້າສຸນທອນອີກແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ກໍໄດ້ຊື້ຖ່ານ ແລ້ວກໍຊື້ນ້ຳ ຊື້ ບໍ່ໄດ້ຊື້ ຕົ້ມປາ ແລ້ວກໍເຂົ້າຢູ່ເຮືອນເຈົ້າຂອງ.
ເອົາອັນນັ້ນ ເອົາຖົງເຄື່ອງແລ້ວກໍ
ນີ້ໆໆ ໃຫ້ລາວເອົາຖ່ານ.
ເອົາຖ່ານບໍ່? ເອົາຖ່ານເລີຍ. ໃຫ້ນ້ອງອ້ອຍເອົາຖົງເຄື່ອງບໍ່?
ແມ່ນ ເຈົ້າມາເອົາຖົງເຄື່ອງນີ້ລະ.
ເຈົ້າຊິຫິ້ວແພັກນ້ຳບໍ່?
ແມ່ນ ໄປຫິ້ວແພັກນ້ຳກໍໄດ້.
ໂອ້
ເອົາແລ້ວ
ລົ້ມ
ເກີດອຸບັດຕິເຫດແລ້ວນີ້.
ພະລາດ.
ງົວຊົນນີ້ນະ.
ໄປ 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 ງົວຊິຊົນນະ.
ຊົນເດ້ ຢ່າມາ.
ມັນຕັກນີ້ ມັນບໍ່ໄດ້ທຳມະດາເດ້. ເຫັນບໍ່ໝວກກັນນັອກນະ? ເອົ້າ ມັນບໍ່ຕັກຄົນບໍ່?
ໂອ້ ງົວຫຼາຍອີ່ຫຼີ. ສະບາຍດີເດີ ໄປລ້ຽງງົວອີກແລ້ວບໍ່?
ລ້ຽງງົວລູກ.
ເອີ
ເອື້ອຍແມ່ນ້ອງອ້ອຍບໍ່ນີ້?
ເອື້ອຍຂອງເມຍພໍ່ເຖົ້າສຸນທອນ. ໂທ້ ພີ່ນ້ອງ ໄດ້ຖ່ານມາໃຫ້ລາວອີກແລ້ວ ມານີ້ກໍໄດ້. ຈ້ະ ຍັງແຕ່ອັນຕຽງກັບແຜງໂຊລາເຊວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫຼາຍທ່ານວ່າເວົ້າບໍ່ເກງໃຈຜູ້ໃຫຍ່ເລີຍ. ໂອ້ ມັນບໍ່ແມ່ນອັນນັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລ້ວແຕ່ຜູ້ຊິຊ່ອຍຄືກັນ ນັ້ນກໍໄດ້. ໂດຍ ໃຊ້ພໍ່ເຖົ້າ ອາການເພິ່ນເປັນຈັ່ງໃດແລ້ວ?
ນອນຫັ້ນແຫຼະ.
ລຸກບໍ່ໄດ້ເລີຍບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ຂ້ອຍລະຕົ້ມປາມາບັກອັນນັ້ນ ບັກ ມີແຕ່ໂຕໃຫຍ່ເດ້ ຂ້ອຍຕົ້ມປາມາມື້ນີ້.
ອໍ ເບິ່ງໆ ຂ້ອຍຊິຂຶ້ນໄປສຳຫຼວດກັນເດີ ບ່າວບອດ.
ຖືມາ.
ລຸກບໍ່ໄດ້ເລີຍມື້ນີ້ ບ່າວບອດ.
ລຸກບໍ່ໄດ້ເລີຍແລ້ວກັນບາດນະ.
ເຮັດຫຍັງນີ້?
ນີ້ລະພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍຊື້ຖ່ານມາໃຫ້ເພິ່ນ ຄັນເພິ່ນຢ້ານເພິ່ນດັງເພິ່ນ ພັນຕຽງດັງໄຟກໍຊ່າງເພິ່ນເບິດບຸນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນັ້ນເດ້ ທາງເພິ່ນລົງກໍໄດ້. ຫົວສັກຈຸຍລົງນີ້ເດ້ ຮຽບຮ້ອຍເລີຍແລ້ວ.
ເຮືອນເພິ່ນຢູ່ໃສໝໍ?
ພຸ້ນແຫຼະ.
ພໍ່ເຖົ້າເບິ່ງແດ່ ຂ້ອຍຊື້ຕົ້ມປາມາ ຂ້ອຍຕົ້ມປາມາແຕ່ເຮືອນນະຊະດອກ. ມີແຕ່ໂຕໃຫຍ່.
ລຸກ ໂອ້ຍ ຢາກຫາຍບໍ່ມີໄຟເດ້ ບ່າວບອດເອີຍ.
ມືດບໍ່? ມືດກໍຄືຈະຕ້ອງຂໍອະໄພພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຂໍອະໄພລູກເອີຍ.
ເຮົາຕ້ອງຢ່າຕັນທາງ ບ່າວບອດເອີຍ.
ຮະ?
ຢ່າຕັນທາງເນາະ.
ເຫັນບໍ່?
ແມ່ນ ເຈົ້າຢ່າຕັນທາງ.
ເອົ້າ
ນາງອຸ້ມມັນຍັງອັນน่ะไว้ดีๆ
เครื่องคนสื่อเครื่องมา
เครื่องอันนี้นี่เข้ามาพี่นั่งอ้อยเข้ามาพี่เข้ามาพี่
พี่ละ
โอ้ย
หิ้วเข้าไปหิ้วเข้าไปมันมีส่งตัวหนึงไว้ให้พ่อเฒ่าแล้วก็เสื้อไว้ให้ เสื้อแล้วก็ปันกันนุ่งตัวใดนุ่งได้ก็นุ่งเพราะว่าเป็นเสื้อของแม่น้องทุที่พี่น้อง เรา บ่แม่นดอกว่าเราจะนุ่งกับปันแม่แต่น้อง
แม่น
อ้อยนุ่ง
สาธุบ่ประมาทบ่เลือกบ่
เอ้าเลือกเบิ่งรถ
ว่าไหน
นี่แล้วก็ซื้อน้ำพ่อมาให้นี่นะ
โดย ขอบขอบใจเหลื
นี่นะ
เป็นไดคืนนี่ไข่อยู่ว่าคืนนี่
อ ไข่ตลอดนอนตลอดในนี้แหละ
อ๋อติโต อยู่ไสล่ะท่านหมอเพิ่นน่ะ
และ
โอ้เดี๋ยวขากลับออกมาเดี๋ยวสิให้เจ้าไปนำเพิ่นมาใส่
โดย
เลย
ใส่ยาบ่อยากใส่ยาบ่เคยใส่บ่
ใช้อยากใช้อยู่ เคยใช้
บ่เคยหอยเฮ็ดได้คนหอยเลยสิใช้ให้เพิ่น
ไม่ได้เคยเจอเธอไม่มียุคไม่มียา
อยากใช้สิโลม
ท่านหมออยู่ชุกศาลาบ่
บ่ได้นี่นี่นี่
เพิ่นมึง
โอ้หมอประจำบ้านบ่
โดย
แมน
โอ้ได้ส่งนะ
ครัวของบ่าวบอสก็ได้พี่น้องเลย ฮอดเรือนซ่านเรานอน
โอ้ยเจ็บเลย
เราก็ได้ ต้มปลาไปเรื่อยให้เมียต้มให้แม่พี่น้อง
นี่เราพี่น้องเลยชีวิต
ให้พอ
อย่าล้มบ่พ่อเฒ่า
อย่าล้มนี่
เออ นุ่งได้บ่อ้อยน่ะ
บ่าวบอสเด้อเด้อ
มันนุ่งบ่ได้ก็ให้พ่อเฒ่านุ่ง
ยังบ่ได้นะพอ
หาล้างถ้วยมาควะต้มปลานี่กินข้าวกินน้ำหรอบ่มาเนี่ย
เพิ่นยังบ่อยาก
ยังบ่อยากอยู่
ลองนี่นะพวกมันฮ้อนนี่ได้พ่อเฒ่า
ค่อยหาก
อยากกินอยากอยู่อยาก
ยังบ่ขึ้นหันอยากกิน
นอน
หากระต้มซุกมันมาด แล้วตักมาเลยได้อนี่
อาการก็หนักพอสมควรพี่น้องเอ้ย
นักบ่เบาเลย
แม่นนี่เด้ทางด้าน
แล้วไปบ่ได้
โอ้กินบ่ได้เลยมานี่ เริ่มแล้วฉันเริ่มแล้ว
บ่บดอย่าดันทาง
นะ
คนบ่
นับมือแล้ว
บ่อยากเข้าแล้ว เริ่มอาการหนักเติบแล้ว
แม่น มีตัวนุ่งได้อยู่บ่เจ้า
มีอยู่
เออโดยนุ่งเด้อ
โดย
แล้วเปลี่ยนนี่เด้อ
โดย
บัดคลิปหน้าเด้อ
โดย
เนาะ
อ่า
เพราะว่า
พอเราจะทอนกับชุดนี้2 ทิศไปเจ้ากับชุดนี้เป็น2
แม่นมี
ทิศแล้ว
นุ่งให้พ่อเฒ่าจะทอดน้ำตัวนึง
โดย
โทษดอก
ชุดกับบ่แม่นดอกว่าขุดสุดเช้านุ่งแล้วก็ปั่นกันนุ่ง
แม่น
ปั่นกันนุ่ง
ได้หนึ่งเข้าชุกแล้วบ่
งามบ่ตัวนี้อ้อย
ชุกแล้ว
เสื้อ TikTok ได้นี่
ปลาชุดเบาดีได้งามแท้นะ
งามแล้วเสื้อนุ่งอยู่แล้ว
แม่นเลย
FC เพิ่นคอมเมนต์ว่าหาเสื้อมาให้เพิ่นนุ่งแน่ก็เลยให้ชาวน้ำคนให้ นี่
มีแต่ชุดใหม่ๆแล้วนะ
ไหน
ไม่ล่ะ
ซ้ำสีนุ่งเนาะพ่อเฒ่า
บางชุด บางเสื้อชื่อมาแม่เท้าทูยังบ่ได้นุ่งซ้ำคนผู้หญิงชื่ออยู่หั่น
มาประมาททาน
อาจารย์ นี่ได้น้ำนี่ซื้อมาให้อีกแล้วเด้อนี่
คุณพ่อคุณแม่คุณบิดา
เดี๋ยว รอบต่อไปสิซื้อขวดใหญ่มาให้ให้ยินกินเนาะบ่ว่า
อ่า
จังบ่หกเนาะ
แม่นๆว่าแต่เรารุ่นได้ซ้ำคนได้ลูกบาทในผูกเชือกดึงแล้ว
มีเชือก
เจ้านอนน้ำลายบ่คืนนี่
โดยไม่นอนนี่แหละ
โอเค นอนน้ำลาวนั่นแหละเบิ่งแยงเราอย่าย่องอีละป้าไว้ก่อนอย่าย่อง อย่าย่องนี่นะนี่มันเสียงดังเนาะ
อ่า
ดีแล้วเจ้าต้องดูแลแล้วเด้อ
โดย
คืนนี้ได้นอนนำลาอยู่บ่
นอน
เออดีดี
นอนนี่
เราเท่าละ
ดี
ถึง
นี่ชื่อยาวานในเบิดแล้วได้กิน
เมื่อละ
โดย
โง่
เราว่ากินเลยไม่แห้งเราอ่ะ
โอ้เบิดไวแท้แม่นเรา
กิน กินเลยทุเลา
บ่ได้กินข้าวบ่
จะแก้ปวดป่ะน่ะ
โดย โดย
ตื่นมามานี่ได้กินหยังแน่แล้วพอเฒ่าน่ะ
บ่ได้กินหยัง
ยังไม่กินยังเขากินก็บ่เห็น
แพงเท่าไรหาเจ้าไปซื้อ
อันนี้แพงเช้ายาปลาหัก แพงห้า
ชองยาป่ะจะซื้อ
อันนี้มันยาอย่าง
โดย อย่างปี
ปีบ่
เบิดตอนไหนนี่ยาเนี่ย
หาแต่เบิดเช้านี่
สิกินอีกหรือบ่นี่จักหน่อยสิกินอีกบ่นี่
มีก็กินนี่หลายคนนะนี่
กินแต่ยาหลาย ช็อกเลยเนาะบ่บอด
แม่นแม่นแม่น
แม่น
แม่นสิ
มันได้เชื่อ
เร่งได้อย่ากินหลายแล้วว่าสิเศร้าโลดอย่าคิดแนวนั้น
บ่แม่น
แม่น
นี่ล่ะ
เนาะ
พ่อเฒ่ากับอันนั่นกับเมียนเจ้าได้กินข้าวแล้วบ่
ยัง
ทอดกินให้เอาปลาไปให้เพิ่นทอดกินเลยบ่บอด
มามา มาไปล้างถ้วยล้างหยังมาทอกกินเลยต้มปลาเลย
ไปล้างถ้วยไป เอาย่างไปทางหลังไอ้นี่
นี่เบาดิต้มปลานะเบิ่งได้ไหม
นี่โอ้ดู
นี่
ตาแซ่บย่างทางหลังไอ้นี่แหละ
นี่พี่น้อง
โอ้
นี่มาทางหลัง
ต้มปลาคอใหญ่ได้ขอต้มให้เมียต้มเช้านี่
บ่
โอ้
คือแซ่บ
ไปนั่งใกล้ๆพ่อด้วยล่ะ
เอา
โอ้ย
ถือเอา
มานั่งสิ
มานั่งใกล้ๆพ่อนี่คันเจ้าอัน อยากกินขนมมา
อืม
นั่งใกล้ๆพ่อ ดูแลพ่อเด้อ
โดย
นี่มานั่งนี่มานั่งนี่มานั่งนี่ไปจะไปนั่งทางหลัง
นี่
น้องพ่อเฒ่า
โดย
ชีวิตบ้านปลายแล้ว
แม่น วันสุดท้ายของพ่อ
ยังบ่ได้
ก็ยังดีได้ลูกเมียยังเบิ่งนี่
แม่น
แม่นถึง
บางคนเขาก็บ่เบิ่ง เบิ่งก็ยัง
ดีแล้ว
เป็นเหตุ อีกที่แปลกแล้วนะ
นี่พี่น้อง
เป็นเหตุเรียนลูกเรียนหลานแล้วเพิ่นยังเบิ่ง
เพิ่นก็ได้เว้นไปลงทางนั้นเพราะว่าทางนี้ลงอันนั้นแหละ
บ่มี
พ่อเฒ่าอยากกินข้าวกับหยังพ่อเฒ่าลูกถามได้นี่ เดี๋ยวมารอบหน้าลูกที่หาซื้อมาสู่กิน หมากไหมได้กินได้บ่
ได้
กินหมากหยังน่ะอยากกินหมากหยังน่ะ
มักเกี่ยงมักชมมักหวานมาเห็นแล้ว
อ๋ออันนี้ก็ลูกเห็นเจ้าเฒ่าแห้งแล้วนะก็อีตนอยากซื้อให้กินเนาะ
ไม่แม่น
อันนี้ก็
สาธุ
บ่าวบอสนั่งตันไพ่อยู่หั่นบ่าวบอสเนาะ มีไพ่เนาะบ่าวบอส นี่แหละพี่น้องเลย
อยากได้แสงโซล่าไพ่มาให้เราบ่
แม่เราใช้โคมเดี๋ยวนี้นะ
โคม
แสงโซล่าเซลล์กับบ่อท่ออัน ท่านหมอมาใช้ยาแล้วเนาะตอนนี้เนาะ
แม่น
เจ้าสิให้ท่านหมอมาทายาให้บ่
ตอนแรงก่อนพังเบิ่งก่อน อีตนเราแห้งเดี๋ยวนี้
โย
เมื่อย
นุ่นบ่อยากเข้าล่ะ
บ่ยากเขาหดน้ำ กิน
อันนี้ก็ FC ว่าทีมงานเฮาสองไอ้น้องนี่ว่ามาวุ่นวายกับเพิ่นนี่หยังวุ่นวายได้เฮาเบิ่งเพิ่นมานี่3 ปี 4 ปีแล้วพี่น้อง
ตลอด
ถ้า FC เก่าแก่ที่เพิ่นเห็นนะเพิ่นได้เบิ่งนะเพิ่นสิ
เพิ่นสิเข้าใจเนาะ
เพิ่น
ฮู้อยู่
ทั้งถ่ายคลิปแล้วก็บ่ถ่ายคลิปเฮาเที่ยวเข้ามาจอบแล้วอ่ะ
ก็เบิ่งอยู่หั้นแหล้วบ่ประมาทอาทานดอก คุณพ่อคุณแม่คุณ
กินน้ำก็บ่ต้องกินน้ำนี่กินน้ำไปนี่บาดนี่ช่วงจะป่วยนี่มันสิ
แม่น
พิษสุขภาพจะได้
น้ำสะอาดเนาะ
แม่นกินน้ำอนามัย
น้ำอนามัย
น้ำนี่เพิ่นใส่บาตรพุ่นได้นี่
โอ
น้ำความมันสะอาด
้ น้ำบริสุทธิ์ บ่มีปลอมแปลงอันใดบ่มีที่ ลักโลก
แล้วนะบ่เอา มาไข่กิน
เจ้าสิไข่ใส่ถ้วยบ่
เจ้าก็แบ่งไว้
มีแจ่วพร้อมได้หาข่อยตำแจ่วมาให้พร้อมได้หาเบิ่งเนาะ
ให้พ่อเฒ่า เนาะพ่อเฒ่าคันเจ้าบ่อยากก็
ให้มึงเบิ่งดูแจ่วนะ
แบ่งไว้ให้เจ้าเนาะ
ข่อยใส่
ว่า
โดย
แจ่วมาให้พร้อม
เจ้าอยากเจ้าก็กิน
บ่ทันยากดอกพอบ่ยาก
ให้ลูกกับเมียนี่กินก่อน
ต้มปลามีแต่ตัวใหญ่
แล้ว
ผู้
ข่อยต้ม
แต่
เขาอยาก
เช้านี่
ผ้เขาที่ดูแลเจ้าเด้พ่อเฒ่า
ข่อยเมียข่อยต้มแตู่เช้าเพื่อเอามาฝาก
แม่น
ว่าเขาวันนี้เขาก็ต้องดูแลเจ้า
อ้าวดูแลก็ต้องมีปากมีท้องลูกเอ้ย
ชั่วโมง แม่น
เขาก็อาศัยพึ่งพาอาศัย ลูกพู้นแหล้ว หนักเขาสิมีปัญญาบ่เล็กน้อย
ชุมข่อยก็ดูแลได้ก็บ่ซ้ำเขาเพราะว่าเขามันอยู่จำ
ลูก แม่น
เมียเจ้าน่ะอยู่จำเจ้าข่อยน่ะมาเป็นช่วงค้างคาวมาแต่กลางเว้นข่อยน่ะ
แม่น
งามบ่นี่ เสื้อนี่น้อย งามบ่
งาม
เสื้อนี่ราคาเป็นแสนบ่ได้เดี๋ยวนี้เนาะบ่
เอา
พุ่นแล้ว
ใช่ เชื่อมันพอดีแล้วเนี่ย
เสื้อนี่ฮะ พ่อเฒ่านุ่งก็ได้เสื้อนะ
โอ้ย
เปลี่ยนเสื้อบ้างในเด้อพ่อเฒ่า
โดย
แต่ว่าเสื้อบ่มีมักติ่งแก้ยาก
เจ้าบ่ได้อาบน้ำจักมื้อแล้วพ่อเฒ่า
โอ้ย2-3 มื้อเลย
กว่าแล้วเขาว่าเพราะว่าเห็น
กว่าแล้ว
ใส่ชุดนี้หลายมื้อแล้วเนาะบ่าวโอ
แม่นมีแต่ว่าคันเป็นไปได้ก็ให้เมียเจ้าน่ะเช็ดตัว
แม่น
ในยามไข้แบบนี้นะเช็ดตัวแล้วมันก็สิมีแห้งขึ้น
แม่น ตัวอย่างบ่ได้ต้อง นำกินก็ทางยาก
อ๋อ
กินก็เดียวมัน
เป็นได้อ้อยนี่ไปซื้อยาได้บ่นี่เดี๋ยวเงินให้ไปซื้อยานี่
ไปแม่
ซื้อให้เมียแล้วเนาะ ได้รับบ่จักซื้อเนาะลูกแล้วเนาะ
นี่พี่น้อง
ดีแล้ว
เมื่อบอกว่าสิขอลองสาธิตย่างแล้วก่อนโอ้ยานตกให้
เย้ แก เอาเข้า มากินข้าวกันได้จังไปก็ได้
เอ๊ะจะคว้าวันนั้นบ่
เอานอนสบายมันก็สบายเลย
กินน้ำกันเลยเด้อถ้าเจ้าก็ค่อยเอามาผากเบิดทุกคนละบ่แม่นว่าเอามาผากผู้หนึ่งผู้เดียวได้
ได้ทานพร้อมบ่บ่บอส
ได้ทานข่อย้
โอ ได้ทานพร้อม
โอ้ ต้มปลาข่อยต้มบักหลายๆต้ม
โอ้เนี่ยไป
10 ปลายโต ทีแรกต้ม10โตแล้วย่านบ่พอข้าต้มใส่อีก
เนี่ยไว้ดูทองไว้หมดเลย
อันนี้ก็ยังดีได้นี่ ทั้งอันนี้นะ
เอาไว้ตัวหนึ่ง
ทั้งพี่น้องของ
เอาตัวหนึ่งก็พอ
นางแตงอ่อนนี่ยัง พ่อเฒ่านี่แล้วเขาบ่เครียดพ่อเฒ่าเนาะเขายัง
แม่
เบิ่งแยงช่วยกันแล้วเพิ่นว่า
นี่พี่น้องถ้าได้เตียงมาเฮาก็สิ ซื้อทานมาให้เพิ่นแล้วเพิ่นก็บ่พันดังไผละสามเพิ่นเบิดบุญพี่น้องเอ้ย
ข้าวกินข้าว นี่แต่ปลาตัวใหญ่นะ
เบิ่งๆกันไปอีกบ่โดนดอก บ่เกิน10ปีดอกเนาะ
ได้กินบ่พ่อเฒ่า
เฮือนซานเพิ่นก็ได้เมียนแปลน
ตายแล้ว
ปลาข้อได้ต้มส้ม
แล้วเมื่อเช้านี่
นั่น
สดลองเบิ่งหน่อยเด้อ
โดย
สดให้ลูกเบิ่งหน่อยเด้อ้เสียใจเด้
พอแล วเอาอย่างหลงหลาย
ข้อย
อยากให้กินในอิ่มเนาะ
โตะ
ให้มีแฮง
จะว่าไผต้มนะ
เมียเจ้า
ห่าน
ให้ที่ต้ม
ให้เมียข้อยต้มมาผากเน่าโดยเฉพาะ
โดย
นี่พี่น้องต้มปลา
พอแล้วพอแล้ว
คักบ่ว่าโอใช้ต้มปลาเบิ่งเด้อ
นี่
ปลา
โอ
ตัวใหญ่ให้ตัก้ให้แล้วเอาซ้ำนั้นก่อนเนาะ
แม่น
โดย
เพื่อเรากิน
เอากินชดที่ชื่อบ่กินข้าวก็ได้ชดรส
รถมีแห้ง
สดกินที่ดอกเลยพ่อเฒ่าเอ้ย
ເອົາ
โอ้
ໄຂນ້ຳໄວ້ໃຫ້ ລາວໜ່ອຍເດີ້
โอ จะเป็นหน่วย
ຫັ້ນເດ້
นัวบ่เมียข่อยเฮ็ด
หน่วขนาดเลย
ກິນນຳກັນນັ້ນແຫຼະ ແຕ່ວ່າບໍ່ໃຫ້ກິນປາລາວຫຼາຍເນາະ ແລ້ວກໍບໍ່ ໃຫ້ເອົາໄປເອົາສູ່ຜູ້ອື່ນກິນໄດ້
อ่า
บ่
ຊ່ວງນີ້ນະພໍ່ເຖົ້າລາວຕ້ອງອັນນັ້ນ ຮູ້ຈັກຫຸງເຂົ້າຫຸງນ້ຳ ໄວ້ໃຫ້ລາວກິນນຳ
พอมีแห้ง
ເຮືອນກໍສະອາດຂຶ້ນນະ ເດ້ ລູກແມ່ຕູ້ທ່າບໍ່ລາວມາຊ່ອຍ
ดีใจ
หลานลูกแล้ว
แมน
ຫຼານລາວນະ
โดย
ແຕ່ເຈົ້າຄືບໍ່ກິນເຂົ້ານະ
กินแม่น้องอ้อยครับ
กินไม่
เอื้อแตง
กิน
กิน
อ่อนนะ
ไม่รู้มากินไม่ใช่
ของ
ซื้อมาให้นะ
กินแน่นะพ่อไหนล่ะ เอ้าไข่น้ำไว้ ไข่น้ำไว้ให้เราหน่อยเด้อ
กินเรากินน้ำ
น้ำยังน่ะ
น้ำห้อน
อ๋อ
ต้มให้เรา
โอเค โอเค
ว่าแต่มีแห้งบ่พ่อเฒ่า
กินน้ำอุ่นเนาะ
โอ้ ดีใจ
ต้มฮ้อนให้นะ
เล่นวายบ่ได้เลยบ่ได้
แมน
มืดเนาะ
มืดเล่นวาย
เอา
มันดาดปากนะพ่อเฒ่าไว้ฮ้อนนะ
อาหาร
ฮ้อนอุ่น
อากาศล่อเละแล้วพี่น้องเอ้ย พ่อเฒ่ากันเนาะ
นี่ในชีวิตบรรจุท้าย มีผู้เบิ่งผู้แยง
ลองกินบักนาวปลาด้วยใส่ปลาแซ่บเลย
เหนืออย่างพี่บ่วัด บ่วัดกันมันมืดอยู่หั่น
แต่มันบ่มีนั่งมองนั่งให้
บ่วัดโอลิจนได้เปิดไพ่ ใช้ตัวนี้เปิดไพ่ใช้นี่
อ้อยลืมเลยเนี่ย เจียวมาให้เราไว้
บ่ได้
ลงพัก
กินใช่ป่ะแจ้วกินได้ใช่ป่ะแจ้ว
เนี่ยลืมฝากไว้ให้ไว้เลยนะผู้ลง
บ่พอกินมันสิเผ็ดสิสมัครแจ้วนะ
ปลาไว้ก่อน
บ่พอกินบ่พอกินแจ้ว
ถามเราเถอะเราบ่อยากเนาะ
แบบว่ามันจะมักแจ้วได้
ปัดตัวเท่าสดเป็นตาแซ่บแท้นี่
ยัง
แซ่บอีหลีเด้อนี่ต้มปลาคักข่อยใส่หัวข้าวข่อยสิไข่ข้าวอ่อนคักขุดใส่
แห้ง แซ่บ นัวเนาะ
นับสิบบ่ลุกล่ะ
หอม
หอมบ่
อยากบ่อยากกินต้มปลาบ่
กินเลยนะพอ
แบกมัน
ได้เสืองามล่ะดีใจบ่ได้เสืองาม
โดยวันนะ
มีแต่เสืองามๆได้อฮะ เอามาให้นะ แล้วเจ้าเปลี่ยนเด้อถ้าค่อยออกจากนี่ถ้าเจ้าเปลี่ยนเด้อ
โดย
เสือเด้อเจ้าน่ะเปลี่ยนแน่เนาะ
อ่า
หลายมื้อแฮงแล้วเนาะ
แม่น
FC เพิ่นให้ข่อยแล้วนี่ให้ว่านางแตงอ่อนคือว่า
ให้ลูกกิน
ยังหลายอยู่ได้พ่อเฒ่าบ่ได้ยังทำนั้นนะข่อยเอามาเป็นถุงยางพู้นน่ะ
อิ่มแล้วแบบนี้แหละเรากิน
พอแล้ว
เราอิ่มแล้วเรา คนป่วยเนาะ
คือในคนเมื่อยเด้
เมื่อยบ่คืนนี่
โดย
อันเด
ไปใส่ชโลมมัน บ่มีเงินเลยอยู่
โดยโดย
เมื่อย มีแห้ง ต้มปลา ต้มชม
กินแล้ว
เท่าไรราคาใส่สโลม
ถามเขา เช่าเนี่ยว่า500,000
ยาเขา
สิพันนั่นบ่เฮ้ย
บ่ว่าดอก
เดี๋ยวนี้แพงแล้วค่ะว่าเดี๋ยว
บัวซื้อ จักแล้ว
500,000
โดย
เว้าพิลึกอีหลีแท้
เนาะ
พวกเขาเคยใช้อย่างแล้ว
ฮะ
พ้นบ่เบาเลยเด้อ
ไปน้ำเพิ่นมาใส่รุ่นแล้วเท่าใดก็ได้
แม่นไปแม่ไปบอก
ເຈົ້າໄປໄດ້ບໍ່ນີ້?
ໂດຍ.
ບັດແລ້ວກ່ອນເນາະ ບ່າວບອດ.
ພໍ່ເຖົ້າກິນເຂົ້າກິນນ້ຳເນາະ ພັກຜ່ອນໃສ່ສະໂລມ ຄືຊິມີແຮງຂຶ້ນມາເນາະພໍ່ເຖົ້າ.
ໂອ້ຍ.
ໃຊ່ແຫຼະ ໃຫ້ເຈົ້າຕິດຕາມອາການໄດ໋ ຄັນໄດ້ໃສ່ແລ້ວນະ.
ໂດຍ.
ຖ້າຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຢູ່ນຳຕະຫຼອດຈົນສະໂລມເບິດໄດ໋ເນາະ.
ເອີ ເຂົ້າມາຕອນນີ້ກໍຕອນແລງພຸ້ນແລ້ວມາຢ້ຽມອີກເນາະ.
ແມ່ນ.
ແມ່ນເບິ່ງແຕ່ພໍ່ຜູ້ດຽວ ໃນໂຄງການອັນນີ້ ແມ່ນພວກລູກ ໃຈກໍເຫັນໜ້າ ຜູ້ໃດກໍເຫັນ.
ເພາະວ່າຕອນນີ້ນະ ເບົາຫຼີກໍຍັງບໍ່ທັນມີເງິນ.
ແມ່ນ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ອັນມີເງິນຢູ່ ຍັງບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໄປກົດເງິນ ເຮົາຕ້ອງເຂົ້າໄປຫາກົດເອົາເງິນກ່ອນ.
ແມ່ນ.
ເພາະວ່າມັນບໍ່ມີຕູ້ ATM ເດ້ຢູ່ແຖວນີ້.
ບໍ່ມີ. ໃສ່ບັດ
ມີແຕ່ວ່າຄັນອັນນັ້ນລະໃສ່ໄວ້ແລ້ວກໍເຮົາກໍຊິຕິດເພິ່ນໄວ້ ເອົາເບີເພິ່ນໄວ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ມາຂາກັບມາເຮົາກໍຈັ່ງໄວ້ຈ່າຍເພິ່ນກໍໄດ້ ເພິ່ນກໍຄືຊິໃຫ້ຕິດຢູ່ຈັກ 2-3 ຊົ່ວໂມງ.
ແມ່ນ.
ເພື່ອມັນຊິເບິດ ເພິ່ນກໍຊິລວມເບິດແລ້ວ ເພິ່ນຍັງເອົາເງິນ.
ແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ແມ່ນນັ້ນບໍ່?
ໂດຍ.
ອໍ ເອົາ ດຽວຈົບຄລິບນີ້ ດຽວໃຫ້ລາວໄປຕາມເລີຍເນາະ ບ່າວບອດ.
ແມ່ນ.
ວ່າອີ່ຕົນລາວແຮງນະ ອົດບໍ່ໄດ້ອີ່ຫຼີ ເບົາອີ່ຫຼີນະ.
ອົດບໍ່ໄດ້ຈະດີບໍ່?
ທຳໃຈບໍ່ໄດ້ ເຫັນພໍ່ເຖົ້າປ່ວຍແບບນີ້.
ແຕ່ເກົ່າມາລາວເວົ້າຫົວ ເວົ້າຫົວເນາະ.
ແມ່ນ ເວົ້າພື້ນຜູ້ສາວນ້ອຍ ລາວກໍຫົວແຕ່ກີ້ ເວົ້າຫຍອກລາວ. ມາດຽວນີ້ເວົ້າພື້ນຜູ້ສາວນ້ອຍ ລາວແຮ່ງເຫງົາລົງຊັບ.
ໄປບໍ່ລອດແລ້ວ.
ບໍ່ລອດແລ້ວ. ແຊບບໍ່? ແຊບບໍ່?
ເຕົ້າພໍ່ເຖົ້າ.
ແຊບຕິ ເວົ້າວ່າແຊບຕິ. ມື້ໜ້າອ້າຍເອົາມາໃຫ້ກິນອີກ ຄັນເວົ້າແຊບ. ຄັນເວົ້າບໍ່ແຊບ ມື້ໜ້າອ້າຍບໍ່ໃຫ້ກິນ.
ໂອ້ ຖາມພໍ່ເຖົ້າຂະໜາດລາວຊ່ຳນັ້ນລາວຍັງວ່ານົວ.
ນົວບໍ່ພໍ່ເຖົ້າ?
ໂອ້ຍ.
ໂອ້ ລາວເວົ້າຊິບໍ່ໄດ້ເດ້ພໍ່ເຖົ້າເຈົ້າ. ອັນນີ້ນະ ອັນເຈົ້າຕ້ອງເບິ່ງແຍງລາວຈົນຮອດບັ້ນປາຍຊີວິດ.
ບັ້ນສຸດທ້າຍ.
ແມ່ນ ຜົວກັບເມຍຢ່າຂາດເບິ່ງແຍງກັນ ເພິ່ນເວົ້າ. ຄັນທ່ຽວແຕ່ຮ້າຍກັນນະ ມັນເປັນບໍ່ດີ ແລ້ວມັນ FC ກໍບໍ່ຢາກເບິ່ງ FC ຂ້ອຍກໍເນາະ. ເພິ່ນກໍບໍ່ຢາກຊ່ວຍ ຄັນຮ້າຍກັນ.
ບໍ່ມີຄວາມສຸກອີກ.
ແມ່ນ ຊີວິດຂອງຄົນເຮົາ.
ພໍ່ເຖົ້າລາວເລີ່ມເບິດແຮງ ຮ້າຍເຈົ້າເລີ່ມຢ່າໄດ້
ລາວສຽງປາກພ້າວແລ້ວເດ້ນີ້.
ໝົດແລ້ວ.
ຄັນສົມມຸດຖ້າເຈົ້າຖືກກັນ ນ້ຳເພິ່ນກໍຊິທັງໃຫ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ດີບໍ່ດາຍເຮືອນເພິ່ນກໍຊິເຮັດໃຫ້ໄດ້ນີ້.
ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ນ້ອງອ້ອຍເປັນເດັກກຳພ້າກຳພ້ອຍເນາະ.
ແມ່ນ ຖ້າເຈົ້າຕ້ອງຖືກກັນ ດູແລກັນ. ຄັນສົມມຸດເຈົ້າດູແລລາວຈົນບັ້ນປາຍຊີວິດ ຈົນມື້ສຸດທ້າຍລາວໄດ້ນີ້ ບາງເທື່ອບຸນຄຸນທີ່ເຈົ້າເຮັດນະ ອາດຊິສົ່ງຜົນໃຫ້ເຈົ້າກັບລູກໄດ້ດີໄດ໋ ໃນເມື່ອໜ້າ.
ແມ່ນໆ.
ເບິ່ງແຍງຜູ້ເຖົ້າເນາະ ພໍ່ເຖົ້າ.
ແມ່ນ.
ຄືຈຸຂ້ອຍມາເບິ່ງແຍງລາວຊ່ອຍກັນນີ້ ມາຊື້ຂະໜົມເຂົ້າຕົ້ມໃຫ້ລາວນີ້.
ກໍຊ່ວຍທັງຊ່ວຍທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງ.
ຂ້ອຍເບິ່ງເອົາບຸນເອົາຄຸນໄດ້ຂ້ອຍນະ ເພາະວ່າຂ້ອຍມາເຫັນລາວຕອນເຖົ້າເນາະ ບ່າວບອດ.
ແມ່ນໆ.
ຕອນໜຸ່ມບໍ່ໄດ້ເຫັນລາວ ແຕ່ກີ້ລາວກໍເປັນທະຫານແຕ່ກີ້ນະ ດຽວນີ້ລາວກໍປົດກະສຽນວ່າຊັ້ນຊະ. ອັນນີ້ກໍພີ່ນ້ອງເອີຍ ແມ່ນ ລາວກໍອັນນັ້ນຢູ່ເນາະ.
แต่ว่าลูกเต้าแล้วก็ถ้าเห็นคลิปนี้ก็ติดต่อมาหาพวกเฮาแหน่ บ่มาຢາມກໍຕິດຕໍ່ມາໃຫ້ຮູ້ແດ່ວ່າຢູ່ໃສ ຍັງມີຊີວິດຢູ່ບໍ່?
ແມ່ນ.
ອັນນັ້ນກໍໄດ້ ອັນນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ແມ່ນເວົ້າວ່າລູກເຕົ້າລາວນີ້ບໍ່ເບິ່ງບໍ່ແຍງດອກ ແຕ່ວ່າບໍ່ເຫັນຊື່ໆເນາະ.
ຢາກເບິ່ງເນາະ.
ແມ່ນ.
ອັນນີ້ກໍເຮົາຟັນທົງບໍ່ໄດ້ວ່າເຂົາຖິ້ມເຂົາປະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າເຮົາບໍ່ເຄີຍເຫັນຈັກເທື່ອ ເຮົາມາ 3-4 ປີນີ້.
ຍັງບໍ່ເຄີຍເຫັນຈັກເທື່ອ.
ແມ່ນ ເຫັນແຕ່ເມຍລາວກັບລູກລາວນ້ອຍໆອັນນີ້ ແລ້ວກໍກຸ່ມແມ່ເຖົ້າລາວນີ້.
ຕອນເຈົ້າມາ ເຂົາບໍ່ມາ ອັນນັ້ນນະ ບຸນວາສະໜາບໍ່ໂຍກບໍ່ພໍກັນ.
ເຈົ້າແພງ ຍັງແພງຢູ່ເນາະ ແພງລູກນີ້ເນາະ.
ແພງ.
ປັດ ນີ້ຄວາມຮັກຂອງພໍ່ແມ່ ບ່າວບອດເອີຍ.
ເພາະວ່າ
ອາໄສລູກ ບໍ່ ບ່າວບອດເຈົ້າ?
ແພງລູກຢູ່ບໍ່ລາວອະ?
ແພງແຮງລາວອະ.
ແພງແຮງ ຢ້ານຕາຍໄປກ່ອນ ບໍ່ເຫັນໜ້າລູກ ລູກບໍ່ມີຄວາມສຸກ.
ໂອ້
ລູກບໍ່ມີປັນຍາ.
ຄັນເຂົານັ້ນ ຄັນເຂົາຢາກເຫັນໜ້າເຈົ້ານະ ພໍ່ເຖົ້າ ເຂົາກໍມາແລ້ວ.
ແມ່ນ.
ເພິ່ນຕ້ອງມາເນາະ.
ແມ່ນ. ອັນນີ້ກໍຄັນຂ້ອຍຮູ້ຈັກບ່ອນເພິ່ນຢູ່ນະ ຂ້ອຍຊິໄປຕາມຮອດເຮືອນເລີຍ ທາງສະຫວັນນີ້ເນາະ ບ່າວບອດ.
ແມ່ນ.
ອັນນີ້ບໍ່ຈຸ ບໍ່ຮູ້ເດ້ ບໍ່ຮູ້ບ້ານ ບໍ່ຮູ້ບ່ອນຢູ່ ຈັກເພິ່ນຍ້າຍໄປຢູ່ໃສເນາະ.
ບໍ່ຈັກ. ອໍ ຈັກໄປຢູ່ແຫ່ງໃດ ໄປຢູ່
ຊີວິດພໍ່ເຖົ້ານີ້ລັນທົດໄດ້ກຳພ້າພໍ່ແມ່ ກຳພ້າລູກ.